คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปถัดๆไปนะครับเราก็จะได้รับชมกันอย่างทันท่วงทีนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาสรุปกันนะครับในส่วนของหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่4 มีนา 2564สำหรับท่านที่ได้ติดตามคลิปของเรานะครับใน EP ที่3นะครับท่านก็จะได้เห็นว่าเราให้เลขเด็ด เลขตัวเด่นนะครับแล้วก็เลขรองแล้วก็สูตรต่างๆไว้นะครับ สำหรับ2ตัวบนนะครับ2ตัวบน และก็ งวดนี้นะครับ2ตัวบนของหวยลาวของเรานะครับแตกเต็มๆเลยนะครับ85นะครับ85ไม่ต้องกลับกันเลยนะครับ เต็มๆนะครับเต็มๆสำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปและ ได้เสี่ยงโชคไปนะครับก็คงจะโชคดีกันนะครับทุกๆคนเลยนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านที่ เข้ามาดูคลิปนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการคิดสูตรคิดเลขเด็ดให้กับท่านนะครับ ในทั้งหวยไทยแล้วก็หวยลาวพัฒนานะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า หวยลาวพัฒนาเนี่ยออกเลขอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่4 มีนา 2564 นะครับ4ตัวนะครับได้แก่เลข7185ส่วน3ตัวนะครับได้แก่เลข185และ2ตัวบนที่เราได้ให้ไว้นะครับก็คือเลข85นั่นเองนะครับแตกเต็มๆนะครับเลขนี้นะครับไม่ต้องกลับเลยนะครับ และก็2ตัวล่างนะครับคือเลข71นะครับ ก็ทุกท่านก็คงจะโชคดีนะครับไปตามๆกันนะครับสำหรับท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปแล้วก็ติดตามช่องของเราไว้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนคลับ FC นะครับทุกๆคนนะครับ ทุกท่านก็คงจะโชคดีกันนะครับวันนี้วันที่4มีนานะครับรวยกันทั่วหน้านะครับแตกเต็มๆนะครับ2ตัวบน85นะครับไปดูกันเลยนะครับที่เราได้ให้ไว้นะครับ85นี่นะครับ ปึ๊บนี่นะครับหวยลาวพัฒนานะครับ2ตัวบนงวดประจำวันที่4นะครับ มีนา64นะครับแจกฟรีสูตร25ประตูเนี่ยเราเข้ามา2งวดต่อเนื่องแล้วนะครับ เข้ามา2งวดต่อเนื่องแล้วสำหรับหวยลาวนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ เราก็ทำสูตร25ประตูแล้วก็ตัดเลขเด่นเลขเด็ดให้ท่านนะครับจนเหลือเลขทั้งหมด6ตัวนะครับได้แก่65 67 68 77 85แล้วก็95นะครับแล้วก็ เป็นคิวของ2ตัวบนนะครับ แตกเต็มๆนะครับ85นะครับ85นะครับหวังว่าทุกท่านก็คงจะได้รับชมคลิปนี้แล้วก็ นำไปเสี่ยงโชคและก็โชคดีกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับหวยลาวนะครับสำหรับหวยลาว ก็เดี๋ยวยังไงนะครับคลิปถัดๆไปเราก็จะสรุป ให้ท่านนะครับแล้วก็ลงสูตรแจกกันฟรีๆนะครับไม่มีค่าบริการนะครับ สำหรับท่านที่ชอบคลิปของเรานะครับหรือว่าได้ติดตามช่องของเราแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องมีญาติบอกญาตินะครับบอกกันทุกคนนะครับเพียงแค่ท่านเข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็ค้นหาสวัสดีเลขเด็ดนะครับพอขึ้นช่องของเรามาเสร็จปุ๊บ ท่านก็ง่ายๆครับเอานิ้วของท่านนะครับไปคลิกนะครับไปแตะตรงคำว่าติดตามแค่นี้เองนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับในการพัฒนาเลขเด็ดให้กับท่านนะครับในงวดถัดๆไปนะครับ สำหรับงวดนี้ก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะโชคดีกันเลยนะครับทุกคนนะครับ85นะครับ85เต็มๆนะครับ85นี่นะครับเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวงวดถัดไปเราก็จะลงให้ท่านนะครับแบบนี้นะครับก็สำหรับหวยลาวเนี่ยผมจะลงให้ล่วงหน้านะครับล่วงหน้า1วันนะครับก่อนหวยออกนะครับล่วงหน้า1วันก่อนหวยออกนะครับเป็นการสรุปสูตรแล้วก็คัดตัวเด่นๆมาให้ท่านนะครับ ท่านที่เข้ามาชมคลิปของเราก็สามารถร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับเพียงแค่ท่านคอมเมนต์นะครับกดแชร์นะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็พูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วเราก็จะเข้าไปตอบในคอมเมนต์ให้นะครับสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมสำหรับใครที่โชคดีในงวดนี้หรืองวดนี้อาจจะยังไม่ได้ลองเสี่ยงโชคนะครับหรืออาจจะยังไม่ได้ลองเสี่ยงโชคก็ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าเราจัดให้ท่านอีกนะครับจัดให้ท่านอีก หวยลาวมีทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับเราก็จะสรุปสูตรให้ท่านทุกวันอาทิตย์นะครับและก็วันพุธนะครับเราก็จะลงให้ท่านเลยนะครับแบบนี้นะครับ ก็ขอเพียงแค่ท่านช่วยกัน กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามช่องนะครับหรือช่วยกันแชร์ช่องให้หน่อยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงานนะครับเดี๋ยวเราก็จะคิดสูตรใหม่ๆพัฒนาสูตรมาให้ท่านเรื่อยๆนะครับ นะครับแล้วก็ปรับปรุงนะครับรูปแบบของช่อง ให้เป็นไปตามความต้องการของทุกคนนะครับเพื่อตอบสนอง ความต้องการของทุกท่านนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเราอาจจะมีคลิปออกนอกสถานที่หรืออาจจะมีคลิป เสี่ยงโชคนะครับอาจจะแบบว่า ไปหาหวยให้ท่านนะครับหรือว่าทำคลิปอะไรที่ท่านต้องการท่านอยากได้คลิปแบบไหนนะครับอยากให้ช่องเราทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ฝากด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ ง่ายๆเพียงแค่ท่านเข้าไปที่ YouTube แล้วก็ search คำว่าสวัสดีเลขเด็ดนะครับ และหลังจากนั้นท่านก็ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะครับ แบบนี้เลยตึงปึ๊บแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แค่นี้เองนะครับ สำหรับงวดหน้าเราจะได้เลขอะไรเดี๋ยวลองมาลุ้นกันดูนะครับ แล้วก็หวังว่า FC ทุกท่านนะครับจะโชคดีกันทุกๆงวดทุกๆวันนะครับรวยๆนะครับรวยๆกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเรามาสรุปให้ท่านนะครับมาพูดคุยกันนะครับมาสรุปให้ท่านทุกคนนะครับ ก็ใครได้ดูคลิปแล้วอย่าลืมนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคนที่กดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้นะครับตอนนี้ยอดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับจากหลักหน่วยก็เป็นหลัก10แล้วนะครับจากหลัก10ก็เป็นหลักร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็อยากจะขึ้นไปที่หลักพันนะครับแล้วก็หลักแสนแล้วก็หลักล้านนะครับผม อ้อนแล้วนะครับตอนนี้นะครับฝากด้วยนะครับ FC ทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ